อ่าสิบห้าธันวาคมหกสองนะคะ คีรีวงกตตอนนี้เรามาถึง เอ่อที่พักทานข้าวแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเขาจะเอาใบตองปูให้เราเลย
ใช่พอมาถึงเราก็หมดแรงตอนนี้กำลังเสริมเสบียงอยู่ค่ะ
โอ้ขนาดขนาดรถรถโยกนะยังหลับเลยนะคะเมื่อคืนตื่นกันแต่ตีห้า
เดี๋ยวจะเดินไปที่ขอนไม้ก่อนนะคะตรงนี้มีขอนไม้สวยค่ะ
เดินไปเลยค่ะเดินไปเลยเดินไปเลย อ่ะองุ่นจ๋า กบจ๋าองุ่นจ๋า อ่าเนี่ย
ตรงนี้ได้อยู่
เนี่ยปูปูใบตองให้เลยนะคะ อันนี้น่าจะไว้สำหรับใส่แกง อ่ะพวกนี้ใส่น้ำค่ะน่ารักดีอยู่ ใช้กระบอกไม้ไผ่ทำ อันนี้รอบๆที่นี่มีดูดอกบัวตองข้างล่างเป็นน้ำตก ข้างบนก็ยังเป็นทางขึ้นเขามีน้ำตกอยู่เหมือนกัน อืมเดี๋ยวจะพาไปดูพ่อครัวแม่ครัวทำอาหารสักนิดหนึ่งนะคะ อ่า ว้าวทำอะไรคะอันนี้
ทำข้าวนึ่งข้าวในกระบอกกับแกงในกระบอกครับ
อ่าอันนี้นึ่งข้าวกับกระบอกกับแกงกับกระบอกนะคะ กระบอกเต็มเลย เห็นไหมคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ มืดไหมคะเนี่ยมืดหรือสว่าง
ร้อนนะครับร้อนนะครับ
อันนี้ผู้ใหญ่อ๋อยนะคะ
ครับผม
อืมอันนี้ก็กระบอกกระบอกเนอะ ว้าวอันนี้นึ่งอันนี้อันนี้ปลาค่ะ ไก่นะคะ แม่ครัวของเราขมักเขม้นกันมากเลย ว้าว
ร้อน ร้อนมาก
อืมแค่ที่มาถ่ายแล้วใช่ไหมเนี่ย
ๆร้อนมาก
ชอบมากไม่เคยมา คนนั้นจริงๆเขา
ๆ มาครั้งแรกเลยคะ
เออจริงๆว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะโชคดีที่เข้ามา
อ่า
ขอบคุณค่ะฝั่งนี้มองไม่เห็นเท่าไหร่เลย โหต้องอยู่ฝั่งไหนนะเนี่ยโอ้เห็นไก่กำลังย่างเห็นไหมนู่นนะเป็นแถวเลยอย่างกับร้านค้าเลยเนี่ย
ร้อนมาก
น้าหม่ำน้าหม่ำน้าหม่ำ ขอบคุณค่ะ